มาแล้วเนาะกราบสบายดีทุกทุกท่านเด้อสบายดีเช้าวันพุธเนาะวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกหก เนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางนิเคอิหุ้นเด้อเนาะมื้อนี้ตื่นเช้ามาก็เป็นเช้าที่บรรยากาศเนาะเย็นเย็นหลายแล้วก็ พอแต่ว่ามีแสงแดดออกมาพร้อมกับเนาะลมเย็นๆก็ บรรยากาศมื้อนี้ก็ตื่นเช้ามาก็แจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ ขอให้เป็นมื้อที่ดีแล้วก็เป็นเช้าที่พี่น้องเข้ามารับโชครับทรัพย์กันตั้งแต่เช้าๆเนาะกับแนวทางนิเคอิหุ้นเด้อเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อขอให้ มารับโชคกันตั้งแต่ รอบเช้าๆเนาะก่อนเราจะไปรับทรัพย์กับฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะมื้อนี้มี ทั้งฮานอยทั้งหุ้นทั้งลาวพัฒนาเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกๆท่านเด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อเนาะท่านใดที่ว่าลงเข้ามาใหม่ๆก็ฝากกดติดตามไว้นำเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางดีๆที่หวานใจได้เอาลงให้เนาะ ก็อย่าลืมนะพี่เนาะฝากบ้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่น้องอีกเช่นเคยเนาะคือโอนไวจ่ายจริงแล้วก็รับประกันความปลอดภัยเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าเข้ามาใหม่ๆบ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไปทางบ้านมั่งมีหกหกหกเนาะให้กดเข้าไปตรงคอมเมนต์ที่น้องหวานใจได้วางไว้ให้เนาะ ที่เป็นภาษาอังกฤษบ้านมั่งมีหกหกหกก็ กดเข้าไปทักไลน์หาแอดมินกันได้เลยเนาะก็ท่านใดที่ว่าเข้าไปแล้วก็อย่าลืมเนาะบอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจเนาะคือเป็นกำลังใจที่ดีให้กับหวานใจแล้วเนาะเข้ามาก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกๆท่านเด้อเนาะ มาเบิ่งแนวทางนิเคอิบวกหุ้นมื้อนี้เนาะมัดรวมนิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้หกเนาะมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้หก ก็ให้วิ่งลูดหกไปเลยเนาะพี่น้องเนาะก็มีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกแปด แล้วก็หกเก้าเนาะมื้อนี้หวานใจก็ให้วิ่งลูดหกเนาะพี่น้องเนาะก็มีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกแปด แล้วก็หกเก้าเด้อมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดหกเนาะก็สำหรับท่านไหนที่ว่าสายรูดก็ให้วิ่งรูดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ สามารถพิจารณาได้ทุกๆหุ้นเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งหุ้น วี ไอ พี หรือว่าหุ้นปกติเนาะแล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งวันเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วบ่ว่าท่านจะจิ้มจะเจาะตัวใดมื้อนี้ก็ขอภาวนาให้มาตัวที่หวานใจได้ เฮ็ดออกมาให้เนาะคือมื้อนี้ขอให้หกเป็นหกที่พี่น้องเข้ามา ได้ค่ากับข้าวกันตั้งแต่เช้าๆขอให้มาแบบเป็นเช้าที่ดีแล้วก็เป็นเช้าที่เฮงๆปังๆเด้อเนาะ แล้วก็เนาะเมื่อวานนี้ก็ ฮานอยเนาะพี่น้องเนาะฮานอยอย่าลืมเนาะหวานใจ เมื่อวานนี้ก็ เข้าไปเข้าอันเนาะฮานอยฮานอยกาซาดเนาะเมื่อวานนี้ฮานอยกาซาดฮานอย หยังก็ที่ ที่หวานใจได้เว้าเนาะนอกจากฮานอยอันเฉพาะกิจปกติ วี ไอ พี เมื่อวานเนาะว่าเมื่อวานนี้ก็ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้เราก็จะมา รับโชครับทรัพย์กันตั้งแต่เช้าๆก่อนเนาะเราจะไปปังกับฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมนะพี่น้องฝากเข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจได้เด้อเนาะกับบ้านมั่งมีหกหกหกเนาะทางร้านให้บริการทุกๆแนวทางเลยเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งหุ้น วี ไอ พี หุ้นปกติแล้วก็ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะแล้วก็หุ้นอื่นๆหรือว่าหรือว่าแนวทางอื่นๆเนาะคือสามารถเข้าไปทัก สอบถามกับแอดมินได้เลยเนาะ มักแนวทางใดก็ลองถามแล้วก็จับจองกันได้เลยเด้อเนาะ บ่มีคำว่าผิดหวังเนาะโอนแท้โอนจริงรับประกันความปลอดภัยเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เนาะหวานใจก็ขออวยพรให้ทุกทุกท่านเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจเนาะหวานใจเนาะจงโชคดีกับแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้เด้อขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกๆท่านแล้วก็ขอให้เป็น มื้อที่ดีพี่พี่น้องเข้ามา รับโชครับทรัพย์กันตั้งแต่เช้าๆเนาะขอให้ทุกท่านจงโชคดี